สวัสดีครับ นี่เป็นวิดีโอแนะนำวิธีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ของจักรปัก Deco b70 ด้วยตัวเองนะครับที่บ้านครับ โดย ลูกค้าสามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์เองได้นะครับ ถ้าหากว่ามีตัวเฟิร์มแวร์ที่เราส่งไปให้นะครับ ลูกค้าก็ถ้ามีแฟลชไดรฟ์ก็ นะฮะ ถ้ามีแฟลชไดรฟ์ ก็สามารถอัปเดต โดยการ ที่จะต้องทำการ format แฟลชไดรฟ์ก่อนนะครับ ถ้าหากว่าแฟลชไดรฟ์ลูกค้าไม่ว่างมีงานอยู่ก็ให้ทำการ เอาดึงงานเหล่านั้นออกจากแฟลชไดรฟ์ก่อน จากนั้นทำการ format แฟลชไดรฟ์นะครับ format ให้เป็น System FAT32 นะครับ โดยวิธีการ format ก็ดูได้ตามลิงก์วิดีโอได้เลยนะครับ เมื่อ format เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการ Copy Firmware ที่ทางบริษัทส่งไปให้ ลงในแฟลชไดรฟ์โดยตรงนะครับ จากนั้นเมื่อทำการ Copy Firmware ลงในแฟลชไดรฟ์แล้วก็ให้นำแฟลชไดรฟ์มาเสียบเข้ากับช่องเสียบ USB ของจักรตัวนี้ จากนั้นทำการเปิดเครื่องครับ ครับ เมื่อหน้าจอบูตเครื่องขึ้นมาเรายังไม่ได้เสียบสะดึงเขาให้ติ๊กเครื่องหมายถูกแล้วก็ติ๊กไปนะครับ เพราะว่าเครื่องจะทำการรีเซ็ตแขนสะดึงก่อนนะครับหลังจากนั้นหน้าจอปกติจึงจะค่อยโชว์ออกมา ในหน้านี้นะครับ ให้เราเข้าไปที่รูปฟันเฟืองนะครับ ก็คือเมนูตั้งค่าครับ จากนั้นไปที่รูปจักรครับ จากนั้นมาตรงนี้ครับ V 1.0 ครับ จากนั้น จะเห็นตรงอัปเดตตรงนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปที่อัปเดตเลยนะครับ ครับ เมื่อกดตรงอัปเดตนะครับ เครื่องก็จะทำการโหลดข้อมูลเฟิร์มแวร์นะครับ ก็จะขึ้นเป็นรูปหอยทากวิ่งอย่างนี้นะครับ รอจนกระทั่งว่าหอยทากเขาจะวิ่งมาจนถึงแถบสูงสุดนี้เสร็จนะครับ ซึ่งกระบวนการนี้ก็อาจจะกินเวลาหลายนาทีหน่อยนะครับ ค่อนข้างจะช้าหน่อยระหว่างโหลดข้อมูลครับ กินเวลาหลายนาที ครับ เมื่อหอยทากวิ่งถึงจุดเต็มสุด หมายถึงว่าโหลดข้อมูลเสร็จนะครับ เครื่องจะโชว์อย่างนี้นะครับ ให้เราทำการปิดเครื่องครับ จากนั้นก็เปิดเครื่องขึ้นมาใช้งานตามปกตินะครับ ครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จ วิธีการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ลองดูนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ